นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความนอบน้อม ของข้าพเจ้าจงมีแต่พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอกราบถวายความเคารพสรีระแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ทองสิริมังคลมหาเถระ และขอถวายความเคารพแด่พระราชธรรมวิเทศ รองประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ท่านเจ้าคุณ อมรเวทีและท่านเจ้าคุณศรีศิลปาจารย์ตลอดจนคณะสงฆ์ และน้องๆสามเณรที่อยู่ในอาวาส และขอเจริญพรแต่คณะแม่ชี แล้วก็ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมแล้วก็ผู้ที่มาร่วมบุญนะในฟังกันวันนี้ วันนี้จากที่คณะสงฆ์ คณะศรัทธาได้ปรารภถึงการมรณภาพ ของพระเดชพระคุณพระพรหมมงคลหลวงปู่ทอง ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะบูชาของเราทั้งหลาย จึงได้ร่วมใจกันจัดบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย นับแต่หลวงปู่ถึงแก่มรณภาพมาเป็นลำดับ ในคืนวันนี้ก็ได้รับศรัทธาจากคณะสงฆ์และศรัทธาสาธุชน ที่เป็นศิษยานุศิษย์นั้นมาร่วมเป็นเจ้าภาพหลายคณะ คณะที่หนึ่งพระครูประหลัดสุรศรีญาณสโย พร้อมคณะศรัทธาวัดเหล่าเป้า คณะที่สองนายนเลิก มางเขียวและคณะ คณะที่สามคุณอภิชัยเจริญสุข คณะที่สี่ครอบครัวนิยมสุขนิรันดร์ คณะที่ห้าคุณยิ้มคุณเทวี ตีวิศวเวชพร้อมคณะพี่น้องตระกูลศรีจอมทอง และคณะหกคุณสวภาคโลหะพันธกิจ ขอให้ทุกท่านนั่งกันตามสบายนะเอามือลงได้นะครับ วันนี้จะขอ บรรยาย ในเรื่องของศรัทธา ว่าด้วยศรัทธาศรัทธาคือความเชื่อมั่น บางครั้งก็ เอาภาษาทะมาต่อท้ายคือความเลื่อมใสคือเป็นศรัทธาภาษาทะ ในที่นี้ ทุกท่านก็มีความศรัทธาในพระเดชพระคุณ หลวงปู่ทอง ถึงได้มาประชุมณที่นี้ ตัวของอาตมาภาพ ก็ได้มีความศรัทธา เช่นเดียวกับท่านทั้งหลาย ย้อนไปเมื่อสัก12 ปีก่อน เป็นปฐมเหตุ อาตมาได้มา ปริวาสกรรมที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง ก่อนตอนนั้นก็จะจัดปริวาสกรรมตรง หน้าอาคารพระสัทธรรมด้านซ้ายมือ ตอนนี้เป็นศาลาบำเพ็ญบุญ เมื่อเข้าปริวาสกรรมเสร็จแล้ว ตอนกลับก็เข้าเวลา พระเดชพระคุณหลวงปู่ ลงที่กุฏิหลังเก่า พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็ ถามถึงว่า มาจากวัดไหน ก็ได้ตอบท่านไปว่ามาจากวัดอัมพวันสิงห์บุรีขอรับ ท่านก็บอกว่า เคยมาปฏิบัติธรรมที่นี่หรือเปล่า ยังไม่เคยขอรับ ขอให้ ลองมาฝึกปฏิบัติธรรมที่นี่ดูบ้าง ท่านว่าเท่านั้นท่านก็เอาตาลปัตร นะเคาะ กอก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  นะแล้วก็กลับไป เมื่อกลับไปที่ยังที่วัดที่ข้าพเจ้าอยู่วัดอัมพวันสิงห์บุรี เดิมทีก็ปล่อย ล่วงเลยไปสัก 3-4 วันแหละก็คิดว่าก็ลืมไปแล้วไม่ได้คิดอะไร เดิมทีก็ชอบนั่งกรรมฐาน ผุดขึ้นมาว่าเอ๊ะรับปาก เคยรับปากท่าน หลวงปู่เอาไว้ว่าจะต้องมาปฏิบัติธรรม แต่ก็จะมีความรู้สึกว่าตอนนั้นก็จะงอแงหน่อยๆก็คือว่ารู้สึกว่า หนทาง มาไกลซะเหลือเกิน เรามานี่ก็ต้องมารถแล้วก็ต่อรถแหมทำไมไกลจัง แต่ก็มาฝึก อันนี้พอเรามาฝึกก็ ฝึก ในที่ของวัดพระธาตุศรีจอมทองนี้นั้นเขาก็จะมีจุดเด่น เป็นพิเศษ คือในเรื่องของการกำหนดจุด ถูกหนอ ทั้งหมด28จุด แล้วก็มีอาการอธิษฐาน3 วัน 3 คืนไม่อาบน้ำไม่นอน ก็เป็นเรื่องที่ว่า แปลกใหม่สำหรับอาตมา ก็ลองฝึกดู อันนี้พอเราฝึกไป ก็รู้สึกว่าเพลิดเพลินดี ถูกต้อง แล้วก็ตอนอธิษฐาน ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้นอน ตอนแรกๆก็ทำไม่เคยได้หรอก คือทำไปเดินไปง่วงไป นะง่วงไปแต่ก็ทำไปแต่ก็ทำจนเสร็จ นะไม่ได้อาบน้ำนะกลิ่นเหงื่ออะไรก็เหม็นจังเลย เมื่อฝึกเสร็จแล้วเนี่ย อาตมาภาพก็กลับไปที่วัดอัมพวันอย่างเดิมอีก แล้วก็ไปเปิดเทียบเคียงกับหนังสือวิสุทธิมรรคบ้าง ของท่านเจ้าคุณโชดกวัดมหาธาตุบ้าง ในอานาปานสติสูตรบ้างสติปัฏฐานสูตรบ้าง เมื่อเทียบเคียงดูแล้วก็นึกดีใจว่าที่เรามาฝึกเนี่ย เราเจอว่า ได้ของดีถูกต้องแล้วที่มาฝึกที่นี่ คือถูกต้องคือไม่ผิดเพี้ยน นะไม่ผิดเพี้ยนเลย การกำหนดจุด ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก ในหมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐานา จริงๆเขาก็บอกว่ามันมีอยู่ถึง6บัพพะ6หมวด ว่าด้วยอานาปานบัพพะว่าด้วยลมหายใจ นะอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนสี่อิริยาบถใหญ่เลี้ยวซ้ายแลขวาคู่เข้าเหยียดออกอิริยาบถย่อย สัมปชัญญะบัพพะนะคือความรู้ตัวทั่วพร้อม อะไรที่ควรเจริญอะไรที่ไม่ควรเจริญ อะไรที่เป็นโคจรอะไรที่เป็นอโคจร อะไรที่ควรกำหนดอะไรที่ไม่ควรกำหนด นะที่ก็ได้มาฝึกตรงนี้มันครบถ้วนหมดเลย อันนี้ตรงที่ว่าตรงจุดเนี่ยกำหนดว่าถูกหนอเนี่ย มันได้ตรงนี้ว่าสัมปชัญญะบัพพะ เพราะมีอาการที่ว่าไม่หลงลืมต้องฝึก ถ้าเกิดว่าเราเผลอเลอไป นะก็อาจจะหลงลืมได้ตรงนั้น นะก็ตรงนี้ก็แล้วก็ในหมวด อานาปานสติสูตรเขาก็กล่าวไว้ว่าในหมวดจิต จิตเป็นกรรมนิโย คือว่องไวต่อการงานว่องไวต่อการกำหนด นะมันมีนั่งหนอถูกหนอเข้ามาก็ต้องกำหนดมีอะไรเข้ามาก็ต้องกำหนด นะแล้วก็ จิตเป็นอภิปโมทยัง จิตตังนะ ก็คือว่าให้จิตเป็นปาโมทย์ให้มันบันเทิงให้มันเพลิดเพลินกับการกำหนดการกระทำนั้นอีก นะก็มาเทียบเคียงดูแล้ว ก็ถูกต้องนะทุกประการ อย่างตอนที่ ไม่ได้อาบน้ำ นะก็ถูกต้องอีก นะถูกต้องในธาตุบัพพะ ความเป็นธาตุ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ธาตุดินก็ได้แก่ของแข็งทั้งหมดในร่างกายผมขนเล็บฟันหนัง นะตับไตไส้ปอดกระดูกอะไรเงี้ยนะครับ ธาตุน้ำน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลาย น้ำตาเหงื่อ ธาตุลมได้แก่ลมหายใจ ลมในช่องท้องลมพัดจากเบื้องบนสู่เบื้องต่ำเบื้องต่ำขึ้นสู่เบื้องบน ธาตุไฟอุณหภูมิร่างกาย ปฏิกูลบัพพะ เนี่ยคือความเห็น ว่าความเป็นสิ่งสกปรกความเป็นปฏิกูล ไอ้ตอนที่ไม่ได้อาบน้ำนี่แหมมันก็ทรมานนะ แล้วใส่อยู่แค่ ไตเดียวเนี่ยแหละ แล้วก็ไม่ได้อาบน้ำแล้วก็ชุดเดียว คือเหงื่อมันออก แล้วมันก็แห้งแล้วก็เหงื่อออกอีกแล้วก็แห้งอีก นานๆเข้าไปมันก็ส่งกลิ่น นะ ออกทางทวารเก้า ช่องตาสองช่องจมูกสองหูสองปากหนึ่งอวัยวะน้อยใหญ่ ตามรูขุมขน เนี่ยคราวนี้มันส่งกลิ่นมาเนี่ยโอ้โหมันก็ตลบอบอวนเลย นะพระพุทธองค์ท่านก็กล่าวไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายเธอพึงทำมนสิการนะโดยแยบคาย เมื่อพึงพิจารณาสิ่งที่เป็นปฏิกูลดีแล้ว เนี่ยมันจะได้เพิกถอน เมื่อเธอเพิกถอนได้แล้วเธอก็พึง พิจารณารูปคนอื่นเช่นกัน คือพิจารณาแล้วเนี่ยอ๋อเรากายเราสกปรกอย่างไร กายคนอื่นก็สกปรกอย่างนั้นเหมือนกัน อันต่อไปนวสีติกบัพพะคือความเป็นป่าช้าเก้า คือตายหนึ่งวันแล้วบ้างสองวันบ้างสามวันบ้าง เมื่อเอามาเทียบเคียงดูแล้วเนี่ยที่มาปฏิบัติธรรม ก็เกิดความศรัทธา นะก็ในหัวข้อก็คือความศรัทธา เชื่อมั่นยิ่งเข้าไปอีกนะเชื่อมั่นในที่ว่ามาฝึกในสำนักของวัดพระธาตุศรีจอมทอง นะแล้วก็ ข้าพเจ้าจริงๆก็โชคดีเพราะว่าตอนมาฝึก <coughs> ก็ได้สอบอารมณ์กับพระเดชพระคุณหลวงปู่ทอง หลวงปู่ทองท่านก็จะสอนนะไม่มีตนีธรรม นะสอนให้ทุกอย่าง แล้วก็สอนในเรื่องของ พอเราฝึกเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเกิดมีความศรัทธาก็ได้มาฝึก ในที่นี้หลายครั้ง มาอบรมวิปัสสนาจารย์บ้างแล้วก็มาฝึกบ้าง อยู่หลายรอบ แต่ว่าที่มาอยู่ที่นี่ได้ก็ จริงๆก็เป็นความเมตตาความอนุเคราะห์ ของพระเดชพระคุณ พระศรีท่านเจ้าคุณศรีศิลปาจารย์ เพราะว่าท่านก็เมตตาข้าพเจ้ามากท่านเห็นข้าพเจ้ามาฝึกบ่อยๆท่านก็บอกว่าให้ผม ให้อาตมาเนี่ย มาฝึกปฏิบัติธรรมยาวๆอันนี้กติกาของวัดเดี๋ยวนี้ จะไปไหนนี่จะต้องมีใบส่งตัวใบรับรอง ท่านเจ้าคุณศรีศิลปาจารย์อีกนั่นแหละท่านก็ทำออกใบรับรอง นะ ออกใบรับรองคำตอบรับที่ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติธรรม นะอาตมาก็ นำจดหมายฉบับนั้นไปให้แก่เจ้าว่าวัดอัมพวันสิงห์บุรีรูปปัจจุบัน เจ้าว่าวัดอัมพวันท่านพิจารณาดูแล้วเห็นสมควรแล้วก็อนุโมทนาที่มาฝึกก็ถึงได้มาฝึกที่นี่ เมื่อได้มาฝึกที่นี่ฝึกระยะยาวๆก็จะ มีศรัทธามากขึ้นไปเพราะว่า พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็จะคอยปรับอินทรีย์ หัวข้อแรกเลยก็คือในเรื่องของศรัทธา คือต้องมีศรัทธาเนี่ยเป็นใหญ่ ตรงนี้หลวงพ่อจรัญท่านก็เคยพูดไว้เหมือนกันว่าถ้าเราทำอะไรโดยไม่มีศรัทธาเนี่ย มันไม่สำเร็จหรอก สมมุติว่าถ้าจะมาบวช ถ้าไม่ศรัทธา เนี่ยบวชไปก็เท่านั้น บวชไปก็เสียผ้าเหลืองสึกไปก็ไปเปลืองผ้าลาย อันนี้มาปฏิบัติธรรมอีก ก็ต้องมีความศรัทธา ศรัทธาเป็นบาทเป็นฐาน เมื่อมีศรัทธาแล้วก็ต้องมีวิริยะความเพียร มีวิริยะความเพียรขึ้นไป ที่อย่างของสำนักว่าพระธาตุศรีจอมทองเขาก็จะให้กำหนด เท่านั้นชั่วโมงเท่านี้ชั่วโมง ก็คืออย่าให้ชั่วโมงมันล่วง มีสติเข้าไปกำหนด เมื่อสติเข้าไปกำหนดดีแล้วเนี่ย กับท้องพองท้องยุบเนี่ยมีสติกำหนดกับกาย สมาธิมันก็แนบแน่นปัญญาก็เข้าไปพิจารณา พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็จะ สอบสวนอารมณ์ นะเช่นถามว่าท้องพองท้องยุบเป็นอันเดียวกันหรือคนละอัน ท้องพองกับรู้ว่าพองเนี่ยเป็นอันเดียวกันหรือคนละอันดังนี้เป็นต้น ในที่นี้ก็เหมือนกันญาติโยมทั้งหลายที่มาฝึกคือที่ท่านก็เห็นหลายๆท่านก็มีศรัทธา มาฝึกเหมือนกัน อันนี้เรื่องวิริยะความเพียรญาติก็ให้กำลังใจญาติโยมก็ขอให้ตั้งใจปฏิบัติธรรม นะพอเราปฏิบัติธรรมแล้วก็มีการกำหนดที่ดี แต่ที่ อาตมาสังเกต คือพอโยมปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่กำหนดหล่นๆหายๆคือนั่งเฉยๆบ้างกำหนดบ้างทิ้งบ้าง เมื่อกำหนดบ้างทิ้งบ้างเนี่ยสมาธิ มันก็ไม่เกิดมันไม่ตั้งมั่น เนี่ยปัญญาเข้าไปพิจารณาในรูปนามก็ไม่มี เมื่อสติกำหนดหล่นๆให้หายมันก็เป็นเหตุทำให้วิริยะตก เมื่อวิริยะตกมากๆเนี่ยศรัทธามันก็ร่วง โยมบางท่านก็มา ตั้งใจว่า10 วันฝึกได้4 วันเท่านั้นน่ะระลึกได้ บอกพระอาจารย์โยมมีธุระ ขอกลับก่อนนะ ก็จริงๆก็คือฝึกไม่ไหวนะแต่กลัวพระจะว่า ก็เลยบอกว่าโยมพอดีนึกขึ้นได้แล้วมีธุระพอดี เดี๋ยววันหน้าจะมาใหม่ อันนี้ในเรื่องพอเราอินทรีย์เนี่ยเราตกเนี่ย หลวงปู่ท่านก็จะบอกอีกนะเพราะว่าอาตมาก็เคยปฏิบัติธรรมแล้วมันก็ล่วงๆหล่นๆเนี่ยแหละ ท่านก็บอกว่า เพิ่มพละเข้าไปลูก ตัวแรกเลยนะมันก็เป็นศรัทธา พละเนี่ยแปลว่ากำลังนะมันก็มีศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญาชื่อเหมือนกันแต่ต่างกันโดยความหมาย อันนี้เราศรัทธาเรามันร่วงมันตกแล้ว นะอย่างอาตมาเนี่ยพลามันทำก็ไม่ค่อยไหว นะแต่พลาเห็น จริยาวัตรของพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็นึกละอาย เพราะว่า ท่านนี่มาทำวัด นะทุกวัน นำทำวัด นำปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนั่งสมาธิ แล้วก็กิจวัตรของท่านต้องไปปฏิบัติศาสนกิจนะทั้งวันต้องคอยรับแขกญาติโยม นะแล้วก็คอยสอบอารมณ์กว่าจะได้พักผ่อนก็น้อย อายุท่านก็มาก เมื่อเทียบเคียงกับตัวเราแล้วเราก็ยังเป็น อายุยังไม่มาก นะแต่เราก็ มองดูแล้วก็โอ้นึกละอายท่านเพราะว่าท่านอายุมากแล้ว ก็เป็นทำให้เป็นแรงบันดาลใจก็คือว่าเราต้องปลูกศรัทธาพละขึ้นมา บางทีอาตมาก็สังเกต หลวงพ่อหลวงตาหลายๆท่านถึงแม้ว่าท่านจะพรรษายังน้อย โอ้แต่ท่านก็มีศรัทธาดี บางท่านนี่โอ้โหก็อายุเยอะแล้วนะก็ไปตีระฆังบ้างไปทำวัดบ้างทำอะไรเงี้ยทำกิจ หรือแม้กระทั่งญาติโยม บางท่านที่มาปฏิบัติธรรมอาตมา บางทีเห็น โยมถือไม้เท้าก็มีอายุก็เยอะแล้วนะแต่ก็มีศรัทธา นะศรัทธาเป็นบาทเป็นฐานในการปฏิบัติธรรม นะก็ต้องปลูกศรัทธาพละขึ้นมานะ กำลังขึ้นมา อันนี้พอเราปฏิบัติธรรมไปเนี่ย มันก็มีตัวศรัทธาอีกแต่ศรัทธาในของวิปัสสนูปกิเลส นะเขาเรียกอธิโมกข์ คือมีศรัทธามาก นะแต่ว่าขาด ไม่ประกอบไปด้วยปัญญา คือศรัทธามากเลยพอเราปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย ก็ได้ผล นะได้ผลจริงๆอยากจะมาบวชอยากจะเชิญชวนคนนู้นมา ปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องที่ดีงาม แต่บางครั้งเลยเถิดไป คือทำจนเดือดร้อน อาตมาก็เคยเห็นนะคนทำจนเดือดร้อนเช่นว่า โยมบางท่านนี่ มีสตังค์ติดตัวอยู่แค่300 บาทเท่านั้นแหละ โอ้ศรัทธามากไม่รู้ศรัทธาจริงๆแล้ว ยอมทำบุญหมดเลยไม่มีตัง ค่ารถกลับบ้านก็มี อันนี้พอเรามีศรัทธาตรงนั้นแล้วมันมากขึ้นแต่ก็ต้องประกอบไปด้วยปัญญานิดนึง คืออย่าทำให้เดือดร้อน ศรัทธาต่อไปก็เป็นในเรื่องของ จารศรัทธา ศรัทธาที่ยังคลอนแคลน นะไม่มั่นคง นะหวั่นไหว นะคือผุบเข้าผุบออก นะเดี๋ยวก็ศรัทธาเดี๋ยวก็ไม่ศรัทธา นะ ครูบาอาจารย์เขาบอกว่าศรัทธาเช่นนี้เขาเรียกว่าเป็นศรัทธาหัวเต่า คือมันหัวเต่าเนี่ยมันผุบเข้าผุบออก เดี๋ยวชอบเดี๋ยวไม่ชอบ อาตมานี่ประสบมาด้วยกับตัวเอง เช่นพอลา ญาติโยมมาส่งอารมณ์ โยมบอกว่าเห็นนิมิต เป็นภาพ คือเขาจะสื่อว่าเขาเห็นเทพนะ ว่าเป็นเทพแล้วก็มีเสียง อาตมาก็บอกว่าให้โยมให้กำหนดไป นะเห็นรูปไปก็กำหนด คืออย่าไปปรุงแต่งจิต ต่อ อันนี้โยมไปปรุงแต่งจิตต่อ นะเห็นเป็นเทพบ้าง นะมันก็เป็นสุขเวทนา เวลาสุขเวทนามันก็มีความยินดี นะเป็นภวตัณหา อยากให้มันอยู่อย่างนั้นไม่อยากให้มันไปไหนอุปทานเข้าไปยึด จริงๆมันต้องตัดที่กระทบ หรือผัสสะ เวลามันเข้ามาในคลองจักษุทวารก็กำหนดว่าเห็นหนอไป นะเสียงก็เหมือนกันเช่นเดียวกันก็บอกไป แต่ว่ามันไม่ตรงกิเลสโยมนะเพราะโยมอยากจะให้พระผู้สอบอารมณ์ว่าคอยตามว่าโยมปฏิบัติธรรมได้ดี อันนี้มันไม่ตรงกิเลสโยมโยมก็ไม่พอใจสีหน้าออก ไม่เอาแล้วพระคุณเจ้านี่พูดไม่ดี ไป อีกวันหนึ่งมาสอบอารมณ์อีกแล้ว นึกไปว่าท่านก็แนะนำถูกเข้ามาใหม่ ท่านให้เหตุผลที่ดี เพราะว่าสอนไปว่าเพราะหลักศาสนาพุทธเนี่ยเป็นหลักศาสนาแห่งเหตุและผล นะทุกข์เนี่ยมันก็เป็นผลสมุทัยก็เป็นเหตุ นิโรธเนี่ยมันเป็นผลมรรคก็เป็นเหตุเป็นศาสนาแห่งเหตุและผล นะเขาก็อ้อศรัทธาศรัทธาดี เอาพอลาอีกวันหนึ่งมาสอบอารมณ์เอาอีกแล้ว บอกคราวนี้เป็นเจ้าแม่มาแล้ว คือเป็นเจ้าแม่มาเลยจะเอาให้ได้ว่านั่นบอกเออโยมไม่ ไอ้ตรงนี้มันโยมต้องกำหนดนะเพราะว่า สิ่งที่โยมที่ยึดมั่นถือมั่นไอ้ตรงนี้มันไม่ดีแล้วก็มันไม่ใช่ทางมรรค แล้วก็เดี๋ยวรัตนะมันจะขาดซะด้วยเพราะมันไม่ได้เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ชอบใจอีกเพราะว่าไม่ตรงกิเลส อันนี้ไม่ตรงกิเลสอีกแล้วไปอีกแล้ว ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ผุบเข้าผุบออก สมัยก่อนเนี่ยหลายปีมาแล้วนะอาตมาก็คุ้นเคยโยมท่านหนึ่งก็เป็นนักปฏิบัติ เขาก็ใส่ชุดขาวเนี่ย แต่ว่าเขาชอบนับถือร่างทรง นะแล้วก็ มีความเห็นผิดคนเดียวก็ไม่พอก็ไปชักชวน ญาติโยมที่ปฏิบัติธรรมไปร่างทรงอีก นะไปดู อาตมาก็เห็นว่าเป็นคนคุ้นเคยกันก็ตักเตือน เขาก็ไม่ฟัง ตอนหลังก็เลยต้องใช้ยาแรงหน่อยหนึ่ง เวลาเจอโยมท่านผู้นั้นอาตมาเจอหน้าอาตมาก็บอกว่า ร่างทรงสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิร่างทรงสรณังคัจฉามิตติยัมปิร่างทรงสรณังคัจฉามิ โยมท่านผู้นั้นก็คงจะเกิดความอาย นะไม่กล้าชักชวนผู้ปฏิบัติธรรมอีกเลย นะแล้วก็ค่อยๆหายไป นะตรงนี้ ก็ขอให้โยมเป็นอจละศรัทธา คือศรัทธาที่ มั่นคง นะไม่หวั่นไหว นะมั่นคงถ้าในตามหนังสือเขาก็จะบอกว่า มีในพระโสดาบันเป็นต้นไป นะ เพราะมีอารมณ์พระนิพพานเป็นอารมณ์ คราวนี้ในที่นี้ก็อยากจะให้ญาติโยมทุกท่านมีเป็นอจลศรัทธาคือความเชื่อมั่น นะศรัทธาในพระเดชพระคุณหลวงปู่ทอง คำสั่งสอนของที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ทอง นะคือท่านสอนไว้จนสุดท้าย คือการตั้งตนในความไม่ประมาท นะนั่นเอง อันนี้เวลาเรามีศรัทธาดีแล้วก็ อย่าให้มันเลยเถิดไปพิสดาร บางท่านนี่ศรัทธามากคือพิสดาร เป็นนั่งเฝ้าบ้าง เฝ้าแล้วเฝ้าอีกอยู่อย่างนั้นไม่ปฏิบัติธรรม ในสมัยพุทธกาลก็มีนะก็พระวักกลิก็นั่งเฝ้า นะชมฉัพพรรณรังสีสวยงามดี เพลิดเพลินอยู่แต่กับรูปติดในรูปอยู่อย่างนั้น นะแต่ก็ไม่ปฏิบัติธรรมไม่อะไร นะอันนี้ญาติโยมก็เหมือนกันนะบางที จะบางทีเราไปเห็นตรงนั้นก็อย่าให้เลยเถิดไปตรงนั้นถึงก็ไปนั่งเฝ้าถ้าติดก็ขอให้ติดคำสั่งสอน นะขอให้ติดคำสั่งสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่นะดีมากนะครับเพราะว่าที่มาฝึกมานี่อาตมานี่ คือเอาตัวเข้ามาฝึกเองได้ผลนะว่าโอ้ถูกต้อง นะแล้วก็เทียบเคียงกับตามหนังสือต่างๆนะเรามาถูกทางแล้ว เจอครูบาอาจารย์ที่ดีมากนะในสมัยนี้หาไม่ได้ง่ายๆบางท่านนี่ศรัทธา อย่างตรงภาคกลางเนี่ยอาตมาแต่ก่อนชอบไปตรงวัดโน้นวัดนี้ หลวงปู่หลวงพ่อหลวงตาท่านก็บ่น ท่านก็บอกว่า ดังแล้วเดือดร้อนดังแล้วเหนื่อย นะทุกวันนี้ไม่ได้พักผ่อนเลย บางท่านศรัทธามากกลายจนเป็นเพราะความขลังของอาจารย์ นะ หลวงพ่อจรัญนี่ <coughs> ท่านก็เคยกล่าวว่าไว้นะท่านว่าญาติโยมนะท่านก็สอนโยม ความขลังของอาจารย์กลายเป็นความคลั่งของลูกศิษย์คือเธอ เนี่ยเพราะว่า เวลาหลวงพ่อ จรัญเนี่ยท่านก็สอนให้โยมไปปฏิบัติธรรมโยมก็ ไม่เคยไปหรอกเฝ้า นะครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็เหมือนกันอย่างพระเดชพระคุณหลวงปู่ ทอง ที่อาตมาประสบมาก็เห็นเหมือนกัน นะบางโยมบางท่านญาติโยมบางท่านก็เฝ้าอยู่อย่างนั้นแต่ว่าก็ไม่ค่อยปฏิบัติธรรม จริงๆ จริงๆควรติดธรรม ติดธรรมะติดคำสั่งสอน นะก็ เห็นว่ามีประโยชน์นะก็อยากให้ญาติโยมนะเป็นผู้ที่มีศรัทธาที่มั่นคงนะไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลน นะก็ เผอิญ เห็นว่าจะใช้เวลามาพอสมควรนะครับ แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลา ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ อิมินากตะปุญเยนะ ด้วยอำนาจบุญกุศลที่ท่านเจ้าภาพซึ่งประกอบไปด้วยคณะ ท่านพระครูประหลัดสุรศรี ญาณาสโยพร้อมคณะศรัทธาวัดเหล่าเป้า คณะนายนเลิกมางเขียวและคณะ คุณอภิชัยเจริญสุข ครอบครัวนิยมสุขนิรันดร์ คุณยิ้มคุณเทวีตีวิศเวศพร้อมคณะพี่น้องตระกูลศรีจอมทอง คุณเสาวภาโลหะพันธกิจ พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญไปแล้วนี้ ขอท่านทั้งหลายจงตั้งกัลยาณจิตอุทิศ กัลปนาผลถวายแด่พระเดชพระคุณ พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองอดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7เมื่อท่านทราบด้วยญาณวิถีทางใดทางหนึ่งแล้วก็จะได้อนุโมทนา จะได้เสวยทิพยสมบัติ สุขสมบัติในสัมปรายภพ สมเจตนาปรารภของคณะท่านเจ้าภาพทุกประการ ก็ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการเทอญ